ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ สองทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกเกิดการล้มดิวขึ้นมาเลยครับโดยหนองบัวพิชญ เอฟ ซี กับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ครับล้มดิวคว้าตัวทางด้านเปาโล คอนราโดครับดาวซัลโวไทยลีกสองจากขอนแก่นยูไนเต็ดแล้วครับหลังนักเตะเรียกค่าจ้างสุดโหดครับแลกกับการลาบตาข่ายของทีมครับ โดยดาวยิงเซมบ้ารายนี้ครับหรือทางด้านเปาโล คอนราโดครับเรียกค่าเหนื่อย เจ็ดแสน บาทต่อเดือนครับในการย้ายไปเล่นด้วยกันครับทำให้ทั้งหนองบัวพิชญ เอฟ ซี และสุพรรณบุรี เอฟ ซี ขอถอนตัวไปตั้งหลักล้มเลิกการเจรจาก่อนครับโดยค่าเหนื่อยที่หนองบัวพิชญและสุพรรณบุรี เอฟ ซี พร้อมจ่ายก็ไม่เกิน ห้าแสน บาทต่อเดือนครับซึ่งยังไม่ใช่เรทที่นักเตะต้องการอีกด้วยครับสำหรับเปาโล คอนราโดครับณปัจจุบันของเดเรครับอดีตเดอะแบกแห่งกิเลนผยองหรือเมืองทอง ยุไนเต็ดครับยังไม่มีต้นสังกัดใหม่หลังจากที่แยกทางกับเมืองทอง ยุไนเต็ดครับและจากที่เคยเนื้อหอมครับได้รับความสนใจจากหลายสโมสรครับแต่การที่นักเตะและเอเย่นเรียกค่าเหนื่อยมากเกินไปทำให้ทุกทีมที่เคยสนใจครับกลับล้มดิวกันไปหมดครับ และทั้งนี้ครับถ้าเดเรยังยืนยันที่ต้องการเรียกค่าเหนื่อยหลักล้านต่อเดือนครับคงไม่มีทีมไหนจ่ายให้แน่นอนครับแต่ถ้าลดลงมาเหลือ แปดถึงเก้า แสนบาทต่อเดือนก็มีทีมที่จะพร้อมมาแข่งรับอยู่แล้วครับและถ้าเกิดอีกครับถ้าเดเรไม่มีทีมเล่นในไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด จริงๆโคตรจะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเลยครับสำหรับทางด้านเดเรครับ ซามูเอล โรซ่าครับจากที่ตอนแรกครับอยู่ในแผนการทำทีมของอเล็กซานเดร์กามาครับแต่ล่าสุดครับดูเหมือนว่าบุรีรัมย์ ยุไนเต็ดครับจะปล่อยทางด้านซามูเอล โรซ่าออกจากทีมซะแล้วครับเนื่องจากสาเหตุทางด้านบุรีรัมย์ ยุไนเต็ดกำลังที่จะปิดดีลคว้าตัวทางด้านบาโรสทารีมาเสริมทัพแทนแล้วครับโดยถูกวางตัวให้ประสานงานร่วมกับในทางด้านไมเคิลมาเควสอีกหนึ่งตัวรุกแซมบ้าที่ได้ไปต่อครับ และอีกสาเหตุหนึ่งครับที่บุรีรัมย์ ยุไนเต็ดครับไม่ต้องการเก็บทางด้านซามูเอล โรซ่าไว้ครับเนื่องจากต้องการเว้นพื้นที่ให้กับตัวรุกคนไทยอย่างสุภชัยใจเด็ดและสุพนัทเมือนตาได้มีเวทีลงเล่นครับและเราต้องมารอดูกันครับว่าการปล่อยโรซ่าครั้งนี้ครับจะมีทีมในไทยลีกติดต่อหรือไม่ครับถ้าไม่มีอาจจะยกเลิกสัญญาไปเลยพร้อมจ่ายค่าชดเชยให้นักเตะไปด้วยครับสำหรับซามูเอล โรซ่าครับเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ